พอได้แล้ว
คุณพี่ กลับมาเมื่อไหร่คะ
เรานี่มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มินตราอยู่ไหน
คุณพ่อถามผิดคนแล้วครับ คนที่คุณพ่อควรถามไม่ใช่ผม แต่เป็นมัน
ก็ นี่บอกแล้วไงคะว่ามินตราไม่ได้อยู่ที่นี่
คุณไม่ต้องพูดมากหรอก คุณนุชเชิญนะ
รออยู่ตรงนี้นะลูก